สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ สำหรับเพื่อนร่วมทางสู่ทุกคนก็ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับเพื่อนร่วมทางติดตามน้าจ๊ะมาตลอดเด้อพี่น้องเด้อ น้าจ๊ะขอบคุณมากๆ เลยพี่น้องเนาะ สวัสดีตอนเช้า เอื้อยชาย พ่อแม่พี่น้อง ทั้งอยู่ทั้งบ้านและทางโซเชียลพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้น้าจ๊ะบ่มีหยังหลาย ทักทายพี่น้องตอนเช้าๆ ครับพี่น้องเนาะ ปีใหม่มาเนี่ยรู้สึกว่า โอ้ย เป็นไข้พี่น้องเอ้ย กลับมาจากบ้าน กลับมาบ้านอาทิตย์หนึ่งเป็นไข้ ไอคอกๆ แคกๆ แล้วพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวฮ้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฮ้อนพี่น้อง มันเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง อากาศ ทั้งฝุ่น PM แน่ ทั้งอากาศเปลี่ยนแปลงแน่พี่น้องเนาะ มันเป็นอากาศที่บ่ดีต่อสุขภาพมากเท่าใดพี่น้องเนาะ รักษาสุขภาพกันพี่น้อง กินของมีประโยชน์ครับ กินผักกินหญ้าไปพี่น้องเนาะ ถ้ามีเวลาออกกำลังกายก็ออกกำลังกายพี่น้องเด้อ ออกกำลังกายทุกคนให้สุขภาพแข็งแรง อย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บพี่น้อง ช่วงนี้อากาศช่วงปีใหม่นี่รู้สึกว่ามันเป็นแปลกๆ เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาว คือจั่งฝนสิตกแน่ เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวอยู่พี่น้องเนาะ ตอนเช้าหนาว ตอนค่ำมาบัดฮ้อน ตอนสิแจ้งบัดหนาวพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าตอนนี้อากาศมันบ่คือเก่า คือจั่งสมัยโบราณโบราณละ ยุคสมัยนี้อากาศเปลี่ยนแปลง คนก็เปลี่ยนพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา เว้าหลายพี่น้องเนาะ เสียเวลาครับ มากินข้าวน้าจ๊ะเลยมื้อนี้ต้มปลาพี่น้องเนาะ ต้มปลานิล ซื้อปลานิลมาโลหนึ่งพี่น้องก็ได้ต้มซะ เมียบอกกินจาก โอ้ย อยากกินต้มปลาเด้ เมียว่า พี่น้องมา ยังเป็นคอนเซปต์เดิมพี่น้อง กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินครับ แซ่บๆ น้าจ๊ะคือเก่า โอ้ เสียงบ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย เจ็บคอครับ ก็คอมันแห้ง เป็นหวัดก็เลยคอมันแห้ง พี่น้องนะ เอ้ย นี่ครับ ต้มปลานิลครับ แซ่บๆ กันเลยพี่น้องเว้ย เวฟใหม่ๆ ต้องแยกน้ำพี่น้องเด้อ แยกน้ำแยกตอนมันไว้ นี่ก็เป็นแจ่วบอง แจ่ว แจ่ว จ้ำ มากินจ้ำแจ่วนำกัน มาจ้ำแจ่วนำกัน มาซีกแจ่วนำกันพี่น้องเนี่ย ให้พี่น้องเด้อ ว้าย ปลาแดกปลากระดีพี่น้องเนาะ ปลาร้าปลากระดีพี่น้องเนาะ มาซีกปลาร้านำกัน มากินปลาร้านำกัน จ้ำ ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ที่เฮ็ดให้บ่สุภาพเท่าใด ครับ ข้าวแซ่บๆ พี่น้องนะ มากินนะจ๊ะ โอ้ย หา อื้อหือ มากินถั่วพูนำกันครับ แซ่บๆ กินถั่วพูพี่น้องนะ คลอโรฟิลล์ธรรมชาติพี่น้อง ตัวอย่างพี่น้องนะ แซ่บสุดๆ พี่น้องนะ ต้มปลานิลพี่น้องเอ้ย ต้มตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้อง กินสองคนไม่หมดพี่น้องนะ ก็เลยห่อกินโรงงานพร้อมพี่น้องนะ เมียจ่มอยากกินต้มปลาครับคืนนี้ เชฟน้าจ๊ะได้จัดให้พี่น้องนะ โอ้ย แซ่บๆ หมดเลย มาครับ มากินต้มปลานำกัน มากินแจ่วบองนำกัน มากินต้มปลานำกัน ตั้งแต่มื้อนี้น้าจ๊ะก็ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามน้าจ๊ะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับวันนี้น้าจ๊ะตบท้ายที่คลิปกินต้มปลาครับ กินต้มปลานิลกันนะพี่น้องนะ สำหรับวันนี้เนี่ย น้าจ๊ะฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์น้าจ๊ะแน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้น้าจ๊ะก็มีหลายพี่น้องเนาะ ตบท้ายด้วย กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะพี่น้องครับ สวัสดีครับ